ผัดให้เครื่องมันก้าวตัวถึงนะครับ เดือดไวนะครับไฟมันแรง ไฟมันแรงมันคนต่ำนะครับลงไปนะ เดือดไปครับแกรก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 ปุ๊ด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 แต่ครับผม เป็นอันว่าเครื่องแกงกับหมูก็เข้ากันดีนะครับขั้นตอนถัดไปก็ นี่นะครับ ใส่ใบมะกรูด หักฝอยลงไปนะครับผม อืม แล้วก็ตั้งไว้สักพักหนึ่งครับอีกนิดหนึ่งก็จะสำเร็จจะที่ในกินใบมะกรูดออกมาสักนิดหนึ่งนะครับเปิดไป แล้วก็เปิด เปิดแก๊สอีกนิดนะครับ ไฟมันอ่อนไปนิดนะ นี่เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับก็เป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจเด่นกามด้วยนะครับครัวเด่นกามจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ชมเรื่อยๆนะครับผมกราบสวัสดีครับผม